สามสิบสาม ปีศรีกรุงซื่อสัตย์ยั่งยืน สวัสดีครับ ผมโค้ชวรายุทธ สมาชิกศรีกรุงระดับ รองกรรมการฝ่ายบริหารไดมอนด์
สวัสดีค่ะ โค้ชชุลีค่ะ สมาชิกศรีกรุงระดับรองกรรมการฝ่ายบริหารค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบสาม ปีของการก่อตั้งบริษัท
ขอบคุณเฮียศรีกรุงประธานผู้ก่อตั้งบริษัท และทีมผู้บริหารทุกท่าน และทีมเจ้าหน้าที่ศรีกรุงทุกๆท่านค่ะ ที่พัฒนาระบบงานที่เอื้อต่อการเติบโตอย่างต่อเนื่องของนายหน้าศรีกรุงค่ะ
และที่สำคัญขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด และขอขอบคุณพี่น้องสมาชิกทีมศรีกรุง Victory ทุกๆท่านจากทั่วประเทศที่มีส่วนผลักดันให้ทีมของเราเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ขอบคุณตัวเองที่ยอมถอดหัวโขนมาเปิดใจเรียนรู้ธุรกิจประกันภัย และลงมือทำอย่างต่อเนื่องตลอด สิบสอง ปี จนทำให้วันนี้พวกเรามี Passive Income จากศรีกรุงโบรคเกอร์
และอยากจะบอกสมาชิกที่กำลังเริ่มต้น และรวมไปถึงผู้ที่สนใจทำอาชีพนี้ ให้เชื่อมั่นในบริษัทศรีกรุง และเชื่อมั่นในทีมศรีกรุง Victory เราจะพาคุณประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ได้อย่างแน่นอน ขอแค่เปิดใจ เรียนรู้ และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ถ้าสนใจร่วมงานกับเรา สามารถทักหาผมได้โค้ชวรายุทธที่เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง
หรือจะทักมาสอบถามกับโค้ชชุลีที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สอง หก หนึ่ง เก้า เจ็ด ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท นายหน้าดี ดอท คอม ค่ะ หรืออยากชมคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ ในธุรกิจประกันภัยกับศรีกรุง สามารถชมได้ที่ช่อง YouTube นะคะ นายหน้าดี ดอทคอม ค่ะ
พวกเรายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ เพราะหน้าที่ของเราคือการเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นนายหน้ามืออาชีพ
แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับศรีกรุงโบรคเกอร์ ทีมศรีกรุง Victory นะคะ